สวัสดีครับ จากร้านโกดังเปรมประชาแอร์นะครับ ธุรกิจที่ 2 ที่เราทำก็คือเป็นในส่วนของบ้านเช่านะครับ ตัวนี้เป็นบ้านแฝด2หลัง หลังละ 2 ห้องนอน 1 ห้องน้ำติดจองไปแล้ว 1 หลังนะครับ แล้วก็เหลือ 1 หลัง ตอนนี้ก็คือหลังที่ผมจะรีวิวนี้คือเหลือยังไม่มีใครจองนะครับ ค่าเช่าอยู่ที่เดือนละ 7,000 ประตูด้านหน้าสไลด์แบบนี้นะครับ สไลด์เปิดแบบนี้ เปิดปิดแบบนี้ ก็สามารถจอดรถได้ 2 คันนะครับ ก็คือด้านหน้านี้จอดรถได้ 2 คัน หน้ากว้าง 6 เมตร ลึก 6 เมตรครับ จอดได้สบายๆ รถกระบะ 2 คันนะครับ เป็นการ ก่อสร้างโดยใช้ ISO Wall นะครับ ก็คือ sandwich panel นะครับ 3 นิ้ว แล้วก็หลังคาเป็น PU foam 1 นิ้วนะครับผม ก็เก็บเสียง แล้วก็ประตูข้างหน้าเป็น ในส่วนของอลูมิเนียมนะครับ งานสีดำเป็นครีมสีดำ ด้านในก็จะเป็นพื้น SPC Click Lock วันนี้ได้พี่แคท
สวยค่ะ
<laughs> พี่แคทเอาเป็นพรีเซนเตอร์ให้นะครับข้างบ้าน
สวยค่ะมาชมดู
มาข้างบ้านตอนนี้เสร็จสมบูรณ์
สวยๆค่ะ
100% ตอนนี้ผมติดตั้งเครื่องทีวีผมแถม 43 นิ้วนะครับ ตัวนี้เป็นทีวี 43 นิ้ว แล้วก็มีกล่องของ PSI ให้ ก็สามารถดูในส่วนของทีวีได้นะครับ เดี๋ยวผมเปิด
ห้องครัวกระทัดรัดดี
ใช่พี่มันใช้งานง่าย ครบทุกฟังก์ชัน
สวยๆค่ะ
<laughs> สวย
อยู่แบบสะอาดสะอ้าน อยู่แบบไม่ต้องอะไรมากมายหิ้วกระเป๋าเข้าอยู่ได้เลยค่ะ
ใช่ ใช่ เอาตัวนี้ปิดอยู่มั้งสัญญาณอ่อน แป๊บหนึ่งนะครับ คลิปนี้ยาวหน่อยนะครับ ลูกค้าจะให้ชมแบบยาวๆเรียวๆ
ทีวีก็มีให้เตียงนอนก็มีให้สบายสบาย
ทีวี เตียง จะเปิดกล่อง โอเคโอ้เขากำลังอัปโหลดนะครับ เดี๋ยวก็ดูตัวอื่นก่อนนะครับ ตัวนี้ก็ตู้เย็นก็จะเป็นของไฮเซนเหมือนกันนะครับ ตู้เย็นไฮเซน 7.3 7.5 นิ้ว เป็นขนาด2 ประตู ตัวนี้ล้อขยับได้นะ เดี๋ยวผมขยับจริงๆ ตำแหน่งตู้เย็นผมจะวางแบบนี้นะครับ ลูกค้า ตรงนี้นะ เนี่ยตำแหน่งนี้ ตัวนี้คือ layout มันจะเป็นลักษณะอย่างนี้ เดี๋ยวซูม โอ้แต่ไม่ค่อยชัด ตัวนี้ก็จะมีแอร์ห้องโถงนะครับ ตัวนี้ห้องโถงก็ขนาดหน้ากว้างประมาณ2เมตร50ลึกประมาณ7เมตรนะครับ ตัวนี้ ก็ไม่แคบนะครับ ห้องโถงเนี้ยตัวนี้ฮะ ตัวนี้ห้องนอนแรก ห้องนอนแรกก็จะกว้างกว่าห้องนอนที่2
เตียงสวยค่ะ
เป็นเตียง6 ฟุตครับผมเตียง6ฟุต
เตียง
ตัวนี้ค่าเตียงอยู่ที่ 6,900 พี่ พร้อมที่นอน
พร้อมเซ็ตใช่ไหม
ใช่ ชุดนี้อยู่ที่ 6,900 ผมใช้บริการเขาจะ
อันนี้มันสาม
แอร์ 9,000 BTU
อันนี้ 5 ฟุตหรือเปล่า
ของใหม่ของมีเดียนะครับ มีเดียนะครับ ตัวนี้ก็จะมีในส่วนของเต้ารับสัญญาณทีวีให้ด้วย ตัวนี้หัวนอนหันไปทางนี้ ในกรณีลูกค้าอยากจะติดทีวีเพิ่มในห้องนอนผมทำไว้ให้นะครับ แล้วก็มีปลั๊ก มีสวิตช์ไฟ ตัวนี้ก็เป็นโต๊ะรับแขกก็ทำไว้ให้ ตัวนี้โต๊ะทีวีนะครับ มีพี่แคทโซฟาให้อันนึงนะครับ
นั่งสบายค่ะ
โซฟาก็อุดหนุนในส่วนของบางปะอินนี่แหละครับ ที่บางปะอินก็ใช้บริการครับพี่เขา ตัวนี้เป็นในส่วนของห้องนอนที่2นะครับ ห้องนอนที่2ก็เล็กกว่าหน่อย มันจะอยู่ประมาณ3เมตรคูณ9เมตรนะครับ ห้องแรก3เมตรคูณ4เมตร ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นเตียง5ฟุตนะครับ ก็มีเตียงให้ แล้วก็มาดูในส่วนของห้องครัวนะครับ ห้องครัวผมมีฮูดดูดอากาศ แล้วก็มีซิงค์ล้างจาน ตัวนี้ก็ตำแหน่งของ วางในส่วนของตัว หัวเตาแก๊สนะครับ ผมไม่ได้ให้หัวเตาแก๊สนะ ให้แต่ตัวดูดอากาศนะ แล้วก็มีซิงค์ล้างจาน1หลุม แล้วก็เป็นในส่วนของเครื่องซักผ้า 13 กิโลฝาบน 1 เครื่องนะครับ ตัวนี้ห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำก็ขนาดประมาณ 1.5 คูณ 3 เมตรนะครับ ก็มีฝักบัวตรงนั้น มีเครื่องทำน้ำอุ่นให้ ผมทำเล่นสเต็ปอยู่นะครับ ลูกค้ากระเบื้องไม่ต้องกลัวลื่นนะครับ เพราะว่าเราเลือกกระเบื้องที่มีเนี่ย ตัวนี้เป็นกระจกนะครับ มีกระจก มีอ่าง มีชักโครกอย่างดีให้ ด้านหลังติดมุ้งลวดแบบนี้นะครับ ด้านหน้ามีมุ้งลวดนะครับ ด้านหน้าก็มีมุ้งลวด ด้านหลังก็ติดมุ้งลวดอย่างนี้ ข้างนอก ด้านหลังประมาณ1.50 เมตรนะครับ ยาวก็ประมาณ 6 เมตรนะครับ ลูกค้า ตัวนี้ก็จะผนังกั้นกับอีกหลังหนึ่งนะ แอร์ผมก็จะมีคอยล์ร้อนตรงนี้เป็นของตัว ในห้องโถงนะครับ ตัวนี้ห้องโถง แต่ถ้าเกิดเป็นในห้องนอนเนี่ยผมยกไว้หลังคาด้านบนนะครับ ตัวนี้ด้านหลังเนี่ยซักวางในส่วนของตากผ้าอะไรต่างๆ ได้แบบสบายๆเลยนะครับ ลูกค้าฝ้าด้านบนเราก็ติดหลอดไฟให้หลอดหนึ่งครับ ตัวนี้เป็นหลอดเล็ก แล้วก็มีก๊อกน้ำให้ก๊อกหนึ่งเผื่อบางทีอยากจะชักล้างอะไรต่างๆ ก็ทำได้นะครับ ตัวนี้ ก็ใส่ใจรายละเอียดแทบจะทุกมุมครับผมตัวนี้กำลังโหลดในส่วนของทีวี ไม่มีสัญญาณ เดี๋ยวจะลองเทสดูอีกทีหนึ่งนะครับ ตัวนี้ ก็ประมาณนี้นะครับ ห้องโถงของผมก็ประมาณนี้ ห้องนอน ถ้าใครสนใจนะครับ ค่าเช่าก็อยู่ประมาณ เดือนละ 7,000 บาทนะครับ พร้อมอยู่คือ 15,000 ครับ มัดจำเดือนหนึ่งแล้วก็ประกันน้ำไฟเดือนหนึ่ง น้ำไฟก็คือตามมิเตอร์ไฟฟ้าเลยนะครับ ตัวนี้มิเตอร์ใหม่เลยนะดิจิตอลด้านหัวเรือน ตัวนี้มิเตอร์ใหม่แยกหม้อไฟนะครับ เป็นทะเบียนบ้านมีนะครับ ตัวนี้เป็น 1/101 ตัวหลังนู้นนะครับ หลังที่ผมกำลังรีวิวนี้เป็น 1/102 หมู่บ้านเปรมประชาคันทรีวิวนะครับ ใครสนใจต้องการเช่าบ้านที่มีสัดส่วนแบบนี้นะครับ ด้านข้างบ้านให้ดูนิดนึง ตัวนี้ก็จะเหลือประมาณ 50 เซนนะครับ ไว้เดิน ตัวนี้ ตัวแอร์ไม่ต้องห่วงครับ เพราะว่าเราคอยล์ร้อนไว้ด้านบนเงียบ เพราะว่าตัวอาคารมันก็เงียบอยู่แล้วนะครับผม โอเคนะครับ ด้านนี้ตรงนี้ด้านหน้าติดถนนซอย 3 นะครับ ต้นซอยเลยนะครับ เดินไปมินิบิ๊กซีเนี่ยประมาณแค่ 300 เมตรเองนะครับ จากนี้ไปมินิบิ๊กซีด้านหน้าก็จะกว้างแบบนี้ เดี๋ยวผมเปิดให้ดู มุมกว้างนะครับ มุมกว้าง จอดรถได้ 2 คันครับฝ้าหลังคาสูงประมาณ 2.8 เมตรครับ